สวัสดีครับสำหรับวีดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับสำหรับตัวแทนท่านไหนนะครับที่ต้องการทำเป็นใบเสนอราคานะครับให้กับลูกค้าเราเนาะของ แฟร์ดี นะครับแล้วก็ทำผ่าน แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค นะครับมาดูกันเลยนะอย่างแรกนะครับให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับของ แฟร์ดี เนี่ยจะสมัครฟรีนะครับสมัครผ่าน แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค เนี่ยก็สมัครฟรีนะครับเข้ามาแล้วนะครับให้มาคลิกที่ตรงนี้ถ้ายังไม่มีสมาชิกนะครับสมัครก่อนเนาะถ้าใครมีแล้วนะครับก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อเข้าสู่ระบบแล้วก็ดำเนินการสร้างใบเสนอราคาแบบของผมได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวมือถือนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์นะจะทำเหมือนกันนะครับ ได้แบบนี้นะครับให้เราเลื่อนลงมาก่อนเนาะไปที่ภาคสมัครใจนะครับเพื่อทำการเช็คเบี้ยนะเดี๋ยวผมทำการ กำหนดขึ้นมาก่อนนะครับยี่ห้อนะครับสมมุติว่าของผมเลือกเป็น Toyota เนาะแล้วก็เลือกเป็น Camry นะครับตรงนี้เป็น 2,400 cc เนาะข้อมูลพวกนี้นะครับในกรณีไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือว่าจะเป็นสมาชิกนะครับที่ซื้อใช้เองเนี่ยเราสามารถดูได้จากสำเนาทะเบียนรถนะครับ จากนั้นนะครับก็มาดูปีรถของเรานะครับตรงนี้ของผมเป็น 2021 นะ submodel ไม่รู้นะครับก็คลิกแบบนี้ไปเนาะอันนี้จะทำเป็นประกัน2บวกซ่อม5นะครับเราก็สามารถคลิกที่2บวกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีราคาถูกพิเศษมาให้ด้วยนะ ทะเบียนรถของเรานะครับก็เป็นกรุงเทพมหานครเนาะแล้วก็บริษัทเดิมของเรานะครับเช่นของผมเป็นกรุงเทพประกันภัยนะครับก็คลิกไปเลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่รู้ก็บอกไม่ทราบได้นะ จากนั้นนะครับในส่วนของตัวประเภทการซ่อมนะครับถ้าเราต้องการเป็นซ่อมห้างอย่างเดียวนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นห้างนะครับแบบนี้ได้เลยเนาะแล้วก็กดเช็คเบี้ยใน30วินาทีนะครับ ถ้าใครที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับหรือว่าเป็นสมัครไปแล้วเรียบร้อยเนาะเขาก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าในส่วนนี้ได้ค่าคอมเท่าไหร่เนาะแต่ละคนเนี่ยระดับต่างกันนะครับค่าคอมก็จะต่างกันด้วยนะ ก็เช่นสมมุติว่าผมบอกโอ้ของวิริยะดีนะนี่เป็นซ่อมห้างนะก็จะเลือกอันนี้นะครับในส่วนของตัวใบเสนอราคาเนี่ยจะเลือกได้3รายการนะครับก็สามารถเลือกได้เลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็นของกรุงไทยแอคซ่านะครับสมมุติเลือกอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็ส่งราคาให้ลูกค้านะครับตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ เขาบอกว่ามีเงื่อนไขนะก็กดดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็ในกรณีเพิ่มรายละเอียดนะครับตรงนี้เป็นของลูกค้านะเราสามารถกดเพิ่มก็ได้นะครับเบอร์ติดต่ออะไรเงี้ยเราสามารถกำหนดส่วนลดได้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ต้องการนะครับก็กดข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยเนาะ เขาก็จะบอกมาแล้วนะครับเนี่ยใบเสนอราคาของใครนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวผ่อนให้ด้วยนะครับ สามารถผ่อนได้12งวดนะครับ 0% เนาะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีบัตรเนี่ยก็ต้องทำผ่าน ผู้แนะนำเนาะผู้แนะนำที่มีบัตรนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถกดดาวน์โหลดใบเสนอราคาได้เลยนะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดแล้วนะครับเขาก็ถามนะครับว่าให้เรานะครับทำการเซฟใบเสนอราคาที่ไหนดีนะผมเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปเนาะแล้วก็กด เรียบร้อยไปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูใบเสนอราคากันนะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ จริงๆแล้วใบเสนอราคานะครับ อยากจะแนะนำนิดนึงก็คือเราอาจจะเป็นทะเบียนรถก็ได้เป็นชื่อลูกค้าก็ได้นะครับ อันนี้ทำได้หมดเนาะแล้วแต่ถนัดนะครับอ่ะนี่เขาก็จะมีบอกนะครับใบเสนอราคาสวยงามมาก ชื่อที่อยู่นะครับ เลขที่ใบเสนอราคาอะไรรถรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็วันที่ออกใบเสนอราคาใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ รหัสตัวแทนอะไรนะครับ เบอร์ติดต่อเราเบอร์อะไรนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เนาะเนี่ยก็จะมีของอะไรบริษัทไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีผ่อนกี่งวดนะครับ ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยตรงนี้มานะครับกล้องติดรถไม่ต้องติดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นประเภทประกันนะครับ ก็เป็น2บวกซ่อมห้างหมดเลยเนาะเพราะว่าตามที่เราเลือกไว้ตอนแรกนะครับ ตรงนี้ง่ายๆเราก็สามารถถ่ายรูปส่งไลน์ให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยเนาะ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ ในส่วนของตัว แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค นะ เข้ามาที่เว็บ แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ URL ไว้ให้ข้างล่างนะครับ แล้วก็สามารถกดสมัครได้เลยเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็น LINE แอดไว้ให้นะครับ แล้วก็จะตอบทุกคำถามไล่ตอบให้นะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ